แฟนกลัวใช่ปะ
ไม่ให้กลัวเลย เห็นคนเยอะก็เลยอยู่ข้างนอก นี่แหละ ที่อยากให้เอาออก แถวบ้านเราทำไม่ได้ มัน
หนูเคยไปทำแถวบ้านหนูเหรอ
ปกติไม่ได้ตัดเองนะครับ ให้ที่ร้านตัด
ให้ร้านตัดแต่เขาไม่เคยเอาออก
ใช่
แต่หลังจากนี้หนูต้องไม่ไปงัดแงะมันอีกเนาะ
อ่าฮะ
ก็คือซับน้ำในซอกให้แห้ง หนังพวกนี้เอาออก แล้วเดี๋ยวร่องมันก็จะชิดเองนะคะ บางทีเราเจ็บแต่เขาไม่ได้เอา สีดำออกสีขาวออกมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบแปลกๆอยู่ในซอกนิ้ว อันนี้ซับเหมือนกัน กด ไล่น้ำในซอกออก นี่ เราดูความลึกสิ สำลีหายเลย เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตะไคร่น้ำ
ไม่หนังนี่เลย ที่ไหนที่เป็นดำๆเอาออก
ที่แบบว่ามันดำ
เออ คือแบบหงุดหงิดมากเลย
ๆ
เจ็บไหม เจ็บ
เขาอึดมากอ่ะ หนึ่ง สอง เก่งมาก เดี๋ยวก่อน อันนี้สำลีไม่เกี่ยวนะ อีกชิ้นนึงอะค่ะ อีกชิ้นนึงค่ะลูก
โอ้ย โอ้ย อันนี้เจ็บจริง
ก็หนูไม่ได้ธรรมดา หนูเป็นเรื้อรัง
Holy shit
ดูมันไม่มีอะไร
เออเหมือนไม่มีอะไร
ไม่มีอะ ของหนูมันหนังซ่อนแอบ เดี๋ยวดู ที่หนูไม่ชอบสีดำสีอะไรนะเดี๋ยวดู
เหมือนในคลิปไหม
เดี๋ยวเวลาไปดูคลิป
นี่ก็ชอบดู
ทีนี้ก็โล่งสะอาดแล้วดูนะ โล่งไหม
ลง
ทุกครั้งถ้ากดอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบมันตื้อๆดูก้อนจ้ะ
มันจะ ตึงๆ
นี่คือหนังทั้งนั้นเลยนะ หนู ยังกับลากไม้เลย หนูปิดคลิปยังหน่อย